มันจะยากอะไรกับการซ่อมพัดลมเอง พัดลมหมุนเองไม่ได้ มันซ่อมง่ายนิดเดียว มันมีอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิธี อ่า ถ้า วิธีซ่อมพัดลมมันมีอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิธี นะครับสำหรับพัดลมที่มันนี่มันไม่หมุนนี่นี่ตากล้องเห็นไหมที่พัดลมที่มันไม่หมุนนี่เกียร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเข้ามาใกล้ตากล้องเข้ามาใกล้นี่เห็นไหมมันหมุนไหมมันไม่หมุนนี่มันไม่หมุนนี่ นี่มันมันไม่หมุน นี่ นี่สายไฟก็เสียบนะไฟเสียบนะเวลาเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์แปดเนี่ยมันไม่หมุนมันมีวิธีซ่อมพัดลมอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิธีนะครับตามมาดูใครอยากรู้ว่ามันซ่อมยังไงมันแก้ไขยังไงก่อนที่จะตกไปถึงมือช่างไม่ต้องไปซ่อมให้เสียเงินเราอยู่บ้านเราก็ซ่อมเองได้ เราทำเองได้ไม่ต้องไปง้อช่าง อ่าตามมาดูท่านผู้ชมขั้นตอนวิธีที่หนึ่งเราต้องรื้อตะแกรงครอบออกรื้อใบพัดอะไรออกก่อนเข้ามาใกล้ตากล้องเข้ามาใกล้ตรงนี้นะครับเราต้องรื้อตรงนี้รื้อออกนะครับดึงออกเลยรื้อออกเลยมันรื้อยังไงวะ นี่รื้อออกเลยดึงออกเลยแล้วก็วางนี่วาง นี่วางอย่างนี้เลยนี่นี่เห็นไหมมันไม่หมุนเพราะสาเหตุอะไรตัวนี้มันหนืดมันฝืดนะครับนี่เห็นไหมเอามือแกว่งมันยังไม่ไปเลยเปิดเบอร์หนึ่งนี่มันจะดังออดนี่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 มันไม่ทำงานเราก็ต้องรื้อถอดตัวนี้ออกมาถอดใบพัดออก ถอดตัวปีกใบพัดก่อนถอดออกมานี่นี่แล้วก็โยนทิ้งไปแล้วก็ชักใบพัดออกมานี่นี่นี่ดูชักใบพัดออกมานี่นี่เห็นไหมนี่คือใบพัดนะไม่ใช่กงจักรนะทุกคนดูดีๆดูดีๆตั้งใจดูนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาอีก มีอะไรที่รื้อรื้อออกให้หมด นะครับถอดรื้อออกให้หมดกล้องอย่ามาใกล้ขนาดนี้แล้วก็โยนไป นี่โยนไป นี่มาจับดูมาดูแกนตรงนี้ใกล้ๆนี่นี่มันมันหมุนได้ไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม มันหมุนไม่ได้ นี่คืออ้อไม่ชอบมันหมุนไม่ได้มันไม่ทำงานนี่เห็นไหมมันไม่ทำงานเราก็ต้อง เอาน้ำยา ครอบจักรยานเออครอบจักรวาลนะครับน้ำยาที่หล่อลื่นที่ดีเยี่ยมที่สุดผมไม่บอกยี่ห้อนะว่ายี่ห้อไหนนะฉีดเข้าไปตรงนี้เนี่ยตากล้องดูฉีดเข้าไปเห็นมือผมไหมผมฉีดอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเข้าปากผมด้วยเข้ากล้องด้วยนะครับกล้องตัวละสองสามหมื่นพังหมดนี่เห็นไหม นี่นี่มันหล่อลื่นมันหล่อลื่นเดี๋ยวผมจะประกอบดูให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับว่ามันจะหมุนได้ไหมมันจะใช้ได้ไหมตามที่ผมโม้ไว้ไหมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่ฉีดเลยฉีดเลยเห็นไหมระยะไกลๆตากล้องใกล้ด้วยไกลด้วยอ่านี่เห็นไหมมันหมุนลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมันมีวิธีแก้อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิธีนะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยอ๋อไม่ชอบ ต้องมีวิธีแก้ มันมีวิธีแก้อ่าอ่ามาดูนี่มันหมุนลื่นปื้นลื่นปื้นเลยอ่าเดี๋ยวผมเปิดเบอร์หนึ่งก่อนยังไม่ใส่ใบพัดอ้าวทำงานแล้วครับ
Wow.
เริ่มทำงานแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นกันหรือยังว่ามันทำงานแบบลื่นปื้นลื่นปื้นเลยอ่าปิดก่อนนะครับนี่เห็นไหม นี่ลื่นปื้นลื่นปื้นเลยอ่าแต่ถ้ายังไม่พอใจเราก็ฉีดน้ำยาครอบจักรยานครอบจักรยานครอบจักรวาลเข้าไปอีกนะครับฉีดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมปื้ดปื้ดเข้าไปนี่นี่ให้มันแบบสะสมใจไปเลยนะครับเหมือนกับกูกดอะไรมาวะนะครับประกอบกับ ประกอบกับเลยอันนี้ตะแกรงด้านหลังประกอบกับดูด้วยดูด้วยประกอบให้ถูกนะครับประกอบให้ถูกหรือยังไงประกอบให้ถูกนะครับอ่าใส่อย่างนี้ล็อกให้แน่นอ่าล็อกให้แน่นปั๊บ ใบพัดนี่ไม่ใช่กังหันลมนะนี่คือใบพัดพัดลมแล้วก็ใส่เข้าไปดูตามอ้ออ้อไม่ชอบนะนี่ใส่เข้าไปสวมเข้าไปนี่ปึ๊บนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้มาตากล้องมานี่หมุนล็อกเข้าไป เอาล็อกก่อนนะครับผมจะไม่เปิดแบบที่ยังไม่ครอบตะแกรงข้างหน้าเดี๋ยวมันจะออกมาตัดคอคนนะครับเดี๋ยวมันอันตรายเข้าใจไหมเราต้องใส่นี่ตัวครอบตะแกรงตัวนี้ด้านนอกก่อนด้านนอกด้านในสวมใส่กันอ่าเราทำแบบไม่ไม่ประมาทแล้วก็เราก็ล็อกปั๊บมาดูตากล้องมาดูใกล้ๆนี่คือประกอบเข้าเสร็จแล้วอ่าถอยออกไปอีกอ่าใกล้บ้างไกลบ้างเปิดเบอร์หนึ่ง เริ่มหมุนแล้วครับ
Wow.
นี่ขอพัดลมก็อย่างนี้นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่เริ่มเย็นสบายนี่นี่พัดลมฮาตาลิเปิดปื้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์แปดนู่น ยักษ์ออกไปนอกโลกนู่นเหมือนกับเขาโฆษณามันจะยากอะไรกับการซ่อมพัดลมเองพัดลมหมุนเองไม่ได้มันซ่อมง่ายนิดเดียวมันมีอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวิธีอ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้วมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยกดออกไปแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับอย่าดราม่าโอเคขอบคุณมากในการรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ